สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่พ่อน้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆเหมือนเดิมครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัด อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับบรรยากาศคุ้นเคยคอกพ่อสาครครับพี่น้องเอาทักทาย กับพ่อสาครได้เลยครับผมพ่อสาครสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท้าวเงาะ เอฟ ซี พรรษาฟาร์มครับ
ครับผม
มาพ้อกันย่ำมื้อเช้าครับมื้อนี้
ครับ
หวัดดีปีใหม่ครับ
วันนี้ มาส่งท้ายคลิปนะส่งท้ายปีนะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าได้งัวงามราคามาเปิดเบาๆให้พี่น้องที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เอาพิกัดตั้งอยู่บ้านหนองคุ้มดินนะครับพี่น้องตำบล
หนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมการรับประกันเอาเบอร์โทรเลยพ่อเบอร์โทรบ่ได้ก่อน
ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์แปดแปดห้าสองแปดครับ
ครับผมการรับประกันตำนี้มีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเนาะ
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสองครับ
ครับผม การรับประกันตำนี้กับสากล
สิบห้ามือครับสิบห้ามือ
สิบห้าวันพี่น้องมือสองมือก็เห็นแล้วครับพี่น้องตำนี้ส่วนการขนส่งก็
ครับ ครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
อ่ามื้อนี้ อ่าอากาศ หนาวๆเนาะพี่น้อง
ครับ
หนาวๆได้ครับพี่น้องแดดบ่ทั้งมากปานใด
หนาว จนว่า งัวขนหยองขึ้นครับ <laughs> คันแดดๆมันก็สิเบิ่งดีกว่านี้ดูดีกว่านี้อยู่ครับ
เออ ดูดีกว่านี้ครับพี่น้องนี่ขนหยองแล้วกันมันหนาวครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับผม
เอาว่าเสียลาแล้วพ่อเนาะขออนุญาตเป็นตัวเลขแหกหมาน
ครับ ครับ
เอาเป็นตัวไหนก่อนพ่อ
เอา ตัวไหนก่อนอาจารย์
เอาเอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวตัวนี้เอา
ครับ
เอาสำหรับผู้งบว่าหลายนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอประเดิมเลยงบน้อยๆครับพี่น้อง <coughs> อยากได้งัวสาว อ่าตัวนี้เป็นสาวเขามีบ่พอนี่นี่เป็นหัวโลน
บ่ครับ ล้นกำเนิดครับ
โอ้เขาโลนกำเนิดเลยครับพี่น้องเป็นแม่สาวโลนกำเนิด
ครับผม
แต่ว่าได้ยินว่าพ่อว่าตัวนี้
ผ ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ผสมแล้วพร้อมพี่น้องงัวแม่สาวหูสั้นๆแบบนี้นะครับลำตัวคือยาวคักแท้
ครับ ครับ
โอ้แข้งขาใหญ่เลยครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะพ่อ
ครับ ครับผม
เออมันติดผสมพอคู่ฝูงสิเนาะ
ครับผมสมพอคุ้มฝูง
โอ้หูสั่นดีครับพี่น้องเป็นตาฮักดี อ่าตัวใหญ่ตัวแข้งขาใหญ่ดี
ครับผม
อ่ะลำตัวยาวป้านยาวผ่านรถไฟตัวนี้ครับ
ครับผม
อ่า
โอ้
ผสมเรียบร้อยเนาะ เอาเปิดราคาเท่าไหร่พ่องัวสาวผสมแล้วแบบนี้
ครับผม หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ อาจารย์
หลักหมื่นทีนี่
ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
งัวสาวแล้ว
ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็ผสมแล้วผสมในเดือนหนึ่ง
ครับ
เอาตำนี้มีมาพ่อขายถือแต่
บ่ครับ ประกันตำหนิครับ
ประกันตำนี้เนาะพี่น้องเบิ้งฮะ
ประกันตำหนิ
อ่ะพี่น้องนี่อ่าแผ่นหลังกว้างๆแบบนี้ครับ
ครับ
ลำตัวยาวด้วยครับพี่น้องอันนี้คือราคางัวสาวผสมแล้วครับหมื่นเก้า
ครับ ครับผม
ห้าร้อย ต่อได้อีกบ่
กะ คันบ่ไกลก็ได้นิดน้อยครับ
อืมขันบ่ไกลกับต่อได้เนาะพ่อเนาะพอได้คุยกันเนาะ
มัน แม่นครับมันยากนำค่ารถค่าล่านี่ล่ะ
คันเอ่อค่ารถกับเพราะว่ามันส่งฟรีร้อยโลแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
กันเกินกว่านั้นก็จังซอยกันครับพี่น้อง
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผู้ใดอยากได้อันนี้บ่เป็นงัวผูนะครับงัวแม่สาวแล้วก็ผสมแล้วพร้อม
ครับ ครับ
เอาของถือมาแล้วครับตัวต่อไปเลยพ่อ
เอา
เอาอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ
นี่นะครับ ครับเอา
เอาผู้ใดมักใหญ่ๆแดงๆครับบาทที่นี่ อ่าโบดครับแม่สาวหัวโล้นพร้อมตัวนี้
วัวสาวครับ ล้นล้นธรรมชาติครับ
โล้นธรรมชาติพร้อม
ครับผม
อ่าพี่น้องอากาศมันหนาวนะครับคนที่หยองยังน้อยครับพี่น้อง หนังหนาครับแล้วก็หนางามๆอ่ะนี่
ครับ
โอ้แผ่นหลังครับ สูงประมาณร้อย สามสิบบวกบวกครับ
เกือบร้อยสี่สิบเนาะอาจารย์เนาะ
เกือบร้อยสี่สิบเอาร้อยสามสิบห้าบวกแล้วกันเนาะ
ครับผมเอาร้อยสามสิบห้าบวก
อ่ะตีเพื่อเหลือเพื่อขาดแล้วกันอ่านี่แข้งขาใหญ่เป็นงัวแม่สาวเนาะครับ
ครับ ครับสาวสาวสิบห้าสิบหกเดือนนี่แหละครับบ่เกินนี่ครับ
อายุ ประมาณสิบห้าสิบหกเดือน เอาผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวหนาๆแบบนี้ครับพี่น้อง
สิพร้อมผสมแล้วล่ะครับ ครับ
หนังหนาขาใหญ่ครับ
ครับ
นี่ติดโบสพร้อมหูสั้นๆแบบนี้หัวโล้นธรรมชาติพร้อม
ครับ
โอ้หนางามนะครับหนังเบื้องหนังข้อครับพี่น้องนี่ อ่ะใครกำลังมองหางัวสาวครับ
ครับแม่บอกแม่พันธุ์ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าอ่าเครื่องดำ แต่ว่าตัวนี้อ่ามีเคยมีเป็นลำปีนะพ่อเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ
จุดๆนี่เนาะหายเรียบร้อยครับ
ค่อยเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วครับคันบ่สังเกตก็สิบ่ฮู้ครับ
หายเรียบร้อยไอ้ มันมันเป็นจุดเล็กๆครับพี่น้อง
ครับ
หายเรียบร้อยแต่ว่างัวประเภทนี้ก็จะมีภูมิต้านทานครับพี่น้องโอกาสเป็นนี่แทบบ่มีเลย
แม่นครับ
อ่ะโอ้หนา ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่องัวเมสาวหนาๆสิ
เอา สองหมื่นหกพันอาจารย์
สองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ปลางัวเมสาวนี่นี่ ใกล้สิผสมแล้วพร้อมนี่ประมาณนี้ สิประมาณสิบห้าสิบหกเดือน
ครับ
สองหมื่นหกพันบาท อ่ะแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ อ่ะพี่น้องนี่
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิเลยผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันตัวนั้นหนาแบบนี้ครับ สองหมื่นสี่เออหกพันบาทต่อรองได้
หกพันบาทครับหกพันบาท
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับ
อ่านี่สวยๆเลย ตัวต่อไป
เอาสาวสดๆซิงๆเลยอาจารย์
วัวสาวกำลังยืนอยู่ครับพี่น้องนี่ โอ้ตัวนี้ สูงยาวเข้าดีครับพี่น้องโอ้หนา สูงร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ครับ
อ่ะลูกไผ่ละพ่อตัวนี้
บ่ได้เอกสารมาได้อาจารย์
บ่ได้เอกสารมาเนาะ
ครับเบิ้งเนื้อหนังเอาเลยครับ
เอาเบิ้งเอาเบิ้งต้นโตเนาะ
เบิ้งเนื้อหนังเบิ้งหน้าตาเลยครับ
อืมพี่น้องเป็นโล้นธรรมชาติบ่พ่อ
ครับธรรมชาติครับ
โล้นกำเนิดเนาะ
ครับผม
บ่ได้เฮ็ดเขาเลยพี่น้องผู้ใดอยากได้ง่วนหัวโล้นครับธรรมชาติ
ครับ
อ่ะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้สูงใหญ่แข้งขาใหญ่
ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกบวก
ครับ
อ่ะเครื่องโบดเครื่องดำครับ นี่ทางนี้อาจจะย้อนแสงจังหน่อย อ่าแข้งขาดีไม่มีหมองนี้ตัวนี้ไม่มีตำหนิหมองใดเลยเนาะ
บ่ครับประกันตำหนิเลยครับ
โอ้พี่น้องง่วงงามเลยครับตัวนี้
น้ำล้างน้ำหยังดีนะ
อ่า
หนาหวานครับ
หนาหวานหนังหนา
คันเป็นผู้สาวก็โอ้สุดยอดละอาจารย์
<laughs> เอาว่าสาวตัวยังไงแบบนี้หนังหนาๆแบบนี้พอเปิดไปเท่าไหร่ครับ
<laughs> ความงามเพิ่น ครับ เปิดสามหมื่นหกพันอาจารย์ตัวนี้
สามหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวยังไงงามๆเลยครับเออแดดกำลังจะมาแล้วครับพี่น้องโอ้เหลี่ยมเขาแล้วบัดที่นี่
ครับ เหยียบเชือกเหยียบเชือก ครับ
เอาพอหันมาทางนี้นะเออจูงยางจูงยางให้พี่น้องเบิ้ง สามหมื่นหกตัวบักใหญ่ครับพี่น้องเบิ้ง
ครับแข้งขาใหญ่ครับ
โอ
ตัวนี้
้ งามนะครับพี่น้องมึงนี่
งาม นาหวาน
สามหมื่นหกพันบาทครับสูงร้อยสี่สิบบวกบวกครับตีต่ำๆไว้อ่ะนี่ ตำหนิไม่มี
ครับประกันตำนี้ครับ
อ่าแข้งขาสวยครับ สามหมื่นหกต่อรองได้
ครับผม
ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องอ่าอยู่ไกลๆก็ทักทายมาหาพ่อสาครได้ครับพี่น้อง
ครับ
บอกง่ายต่อง่ายขายถูกพร้อมหนังหนาดีนะพ่อมึงข้อไหม
ครับผม ครับ หนังดี
เป็นแต่เป็นแม่บอกไปพันนะครับพี่น้องสามหมื่นกว่าบาทครับ
แมนครับ
ต่อรองได้
ครับ
อ่า นี่ครับ เอาตัวต่อไป อ่าตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับหาแม่ลูกคมยังไงคมงามๆราคาเบาๆให้พี่น้องเอิงเอาคมแรกขอสายดำแล้วพอเนาะ
ครับผม
ดำๆขาวๆด่างๆนี่ครับพี่น้อง เป็นลูกแม่พร้อมแล้วพอเนาะ
แม่นครับลูกแม่
โอ้ตัวลูกตัวดีนะพี่น้องหนังหนาดีอ่ะ
แม่เนื้อหนังดีครับ
เออสูงยาว แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับร้อยนี่แหละบวกลบ
ร้อยสี่สิบครับ
เนาะเป็นลูกโตที่ไหนพ่อ
ลูกแรกครับตัวลูกแรก
เป็นลูกแรกเนาะอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ครับ อายุก็สิบ่หกเจ็ดเดือนนี่ติอาจารย์
ประมาณหกเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้แต่ว่าให้ลูกดีอยู่เด้อครับพี่น้องคมนี่
แม่นครับ
อ่าผู้ใดมักอ่าสีแดงมีแล้วครับอยากได้สีดำหรือ
ครับ
อันนี้บดๆแบบนี้ครับ ตัวแม่นะครับพี่น้องตัวนี้คือยังตัวผู้นี่แหละ
ลูกตัวแม่ครับ เนื้อหนังดี
เนาะ มันหนังอ่ะมันแข็งขามันใหญ่ยาวคือตัวผู้ครับ
ครับ
เป็นแม่ลูกแรกแม่สดลูกสวยครับ
ครับผม
อ่าแม่มีตำหนิของแดวป่ะ
บอครับประกันตำหนี้นะครับแม่ก็ได้
บ่มีเนาะสูงร้อยสี่สิบบวกบวกครับอ่าเป็นลูกแรกครับ
ประกันตำหนี้ครับ
อ่าตำหนิไม่มีเอาคมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เอาสองหมื่นแปดพันห้าร้อยอาจารย์
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนี่คือได้งัวแม่สองโตครับพี่น้อง
ครับผม
แม่ทับไปพ่อ
แม่มันเป็นงัวฝูงอาจารย์
อืมบ่ถึงได้ตรวจให้พี่น้องไปรุ่นเอาเนาะ
แม่นครับบ่ได้ตรวจครับซื้อสองรุ่นสามเลยครับ
แม่บ่ได้ตรวจ เอาซื้อมาในราคาแม่ลูกกับบ่ได้ตรวจเลยครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
อาจจะติดท้องหรือบ่ติดกับบ่แน่ใจได้อพี่น้องไปรุ่นเอาเพราะว่าขายในราคาแม่ลูก
ครับ ครับ
อ่ะนี่ล่ะเป็นตาหักดีครับ
ครับ
มึงลูกลูกสาวไหมครับพี่น้องโอ้เป็นตาหักนะครับ
ลูกหนังหนาซาไง
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
<laughs> ครับผม
ต่อรองได้อีกนิดหน่อยแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลคือเก่า
ครับผม
อ่ะลูกหนังหนาดีแข้งขาใหญ่อายุประมาณห้าเดือนแล้วแม่ก็มีโอกาสได้ครับพี่น้องอาจจะติดท้องหรือผสมมาแล้วกับบ่แน่ใจ
ครับ ครับผม
พี่น้องไปลุ้นเอา เอาตัวต่อไปเลยครับผม
เอาคน
อ่าตัวต่อไปเอาสีแดงมาที่นี่พี่น้องโอ้ลูกมันข้อคือคักแต่บ่ไหม
ครับลูก
หนาดีแท้
ตั้งข้อ
ต่างข้อไหม
หนาครับ
เป็นแม่ลูกลูกลูกผูนะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกผูได้ยักเดือนละเนี่ย
สองเดือนครับ
สองเดือนนะว่าลูกผูคือแข้งขาใหญ่แค่พ่อ
ครับ แข้งขาใหญ่เพิ่นหนาวครับมื้อนี้
<laughs> พอมันมีมีพอป่ะตัวนี้พอมันซื้อวางได้พ่อ
พอบ่ได้เอกสารมาด้วยอาจารย์
บ่มีเอกสารเนาะเบิ่งต้นโตเอาเนาะ
ครับผม
เป็นลูกแรกหรือลูกสองพ่อ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะ แม่เฮ็ดเขามาเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่เฮ็ดเขาครับ
เบิ่งลูกผูกับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเป็นแม่โครงสร้างใหญ่สูงร้อยห้า
ครับ
มันร้อยห้าสิบบ่พ่อ ถึงบ่
แม่บอกครับ แม่ร้อยห้าสิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกไปฮอดร้อยห้าสิบแล้วครับ
สูง ครับ ครับผม
ลูกแรกครับลูกผูตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับตำนี้บ่มีนะพ่อเนาะ
บอกครับประกันตำหนี้ครับ
อ่ะพี่น้องตัวใหญ่นะครับ ครบนี่เปิดไปเจ็ดบาทพ่อ
เอา สามหมื่นเก้าอาจารย์ต้อนรับปีใหม่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่แล้วก็แถมลูกไปน้ำอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะพี่น้องเอาไปทับเอา
สามหมื่นเก้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นี่ครับพี่น้องลูกก็ตัวดีครับ
ครับ
หนังหนาแข้งขาใหญ่ สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่
ตำ ตำนี้เพิ่นสิมีนมติงทำเม็ดข้าวโพดนี่นะอาจารย์
อ๋อมีนมติงนิดเดียว
แม่นครับ
เอาบ่ได้ส่งผลหยังครับพี่น้องนมติง
ครับผม
สามหมื่นเก้าครับได้แม่สูงเกือบร้อยห้าสิบครับ นี่แล้วก็แถมลูกไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อ่าพี่น้องเลี้ยงเอาลูกข้าวเดียวครับก็ขุนขายได้แล้วก็แม่ก็เอาไปทับเอา
ครับ
ตัวนี้แบบนี้แหละครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้อีก
ครับผม
อ้าวสุดคุ้ม ตัวต่อไป เอาที่นี่ที่เด็ดของสายดำนะพ่อเนาะ
เอา สายกัดสายกัด
สายกัดสายกัดอ้าวเป็น
<laughs> ดำพื้นแดงแดงพื้นดำเนี่ย
เออดำพื้นแดงแดงพื้นดำเป็นแม่ลูกแรกว่าพ่อตัวนี้
ครับ ครับแม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะเป็นลูกตัวผู้
ครับผม ครับ
นี่ลูกผู้ตัวนี้ครับพี่น้องสายผู้สายขุน แม่ทับไปหอบอันนี้
แม่
เพิ่นว่าทับไปหรือว่าบ่ถึงมีข้อมูลกัน
บ่มีข้อมูลครับแต่ว่า
อืม
มันเป็นมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
งัวฝูง มันมีพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
เอาเอาน้ำเพิ่นมามีพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
โอ้กับบ่แน่นะครับอาจจะติด
ก็บ่แน่ว่ามันทับบ่ทับ
ติดท้องไปนำก็ได้ครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ซื้อสองรุ่นสามเลยครับ
เป็นแม่ลูกแรกซื้อสองรุ่นสามแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่าก็ว่ามันก็สิทับกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ แมนครับ
มันเป็นแนวเป็นงัวฝูงครับ
ครับ
อ่ะลูกแรกลูกผู้ก็สิอายุประมาณ อ่า
เจ็ดเดือนบ่อาจารย์
ประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะพ่อเนาะ
ครับบ่เกินนี่ดอก
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ ซื้อสองรุ่นสามครับครบนี่เปิดไปเยอะบาทพ่อ
ร้อย ร้อยสี่สิบห้าบวกคนละอาจารย์แม่มัน
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเนาะ
ครับ
ไอ้ครบนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เอาตอนรับปีใหม่สามหมื่นเก้าพันอาจารย์
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องเมืองแม่ไอ้
ครับ ส่งฟรีร้อยโล
ลำตัวเงี้ยวๆครับพี่น้องตัวนี้
ครับลูกกะเหย้าแม่กะเหย้า
อ่ะ เงี้ยวตั้งคูเลยครับ
ซ้ำรถไฟพุ่นละครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับเงี้ยว สามหมื่นเก้าพอกับคมแดงเมื่อกี้นะครับพี่น้องอ่ะนี่พี่น้องมักสีใดมักแบบตัวใดต่อรองใดหรือสียกคู่ก็ได้ครับ
ครับผม
สามหมื่นเก้าครับแม่กับมีโอกาส ทองไม่น้ำก็ได้ครับพี่น้อง
ครับผม
ซื้อสองรุ่นสาม สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับ
สามหมื่นเก้ามันถือตัวละเท่าไหร่อาจารย์
อ่าประมาณหมื่นเงินเก่า <laughs> เอาหมื่นเก่าครับพี่น้องหมื่นเก่าแม่ก็มีโอกาสติดทองด้วยกัน
บ่ครับ ครับผม
อ่าตัวต่อไป อ่าตัวต่อไป
ต้นนี้ท้องยังครับ
เอาเข้าสู่โหมดงวดทองครับพี่น้องอ้าว สูงยาวเข้าดีครับตัวนี้ เป็นแม่แดงโบดสูงประมาณร้อย เบียดเบียดไปร้อยห้าสิบเนาะเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องยักเดือนพ่อ
ท้องสามเดือนอาจารย์
ตัวนี้ท้องสามเดือนพี่น้องผู้ใดอยากได้งวดทองครับ
เอกสารใบหลอดมีครบอยู่ครับ
มีครบทุกตัวนะครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ท้องก็พอได้ครับพ่อ อ่า
ท้องหูตั้นครับ
ตัวนี้ทองกับฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งทองแรกว่าพอตัวนี้ ทองแรกหรือทองสอง
ตัวนี้ท้องสองครับ
ทองสองเนาะอ่ะพี่น้อง
ครับผม
โอ้สูงยาวด้วยครับพี่น้อง โอ้ว่าเป็นนางงาม
สูงเกือบร้อยห้าสิบพุ่นละครับ
สูงเกือบอ่าตีไปร้อยห้าสิบบวกลบแล้วกันเนาะสามเดือนกับฮุตตัน
ครับ
ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บอครับประกันตำหนิครับประกันตำหนิประกันท้อง
ประกันตำหนินะครับ อ่านี่ครับ เครื่องดำๆลำตัวยาวๆครับสูงร้อยห้าสิบบวกลบทอง
ครับ
กับพุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่ง สามเดือนประกันท้องประกันตำหนิเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
ครับผม ตัวนี้ว่าอาจารย์
ครับผม
สามหมื่นสามพันอาจารย์
สามหมื่นสามพันบาทกับแม่สูงเกือบร้อยห้าสิบกับทองสามเดือน
ครับ
เอาต้องอีก เป็นต้องหกเจ็ดเดือนก็สิอ่างลางดีนะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้แค่สามเดือนครับ
อันนี้เพิ่นหนาวครับคัน
หนาว
สวยมากครับ เป็นตะเบิ้งอยู่แล้ว
ขนเหลี่ยมเลยเหรอเนาะขนเนาะ
แม่นนี่ขนหยอง
อันนี้มันขนหยองครับเพราะว่าอากาศหนาวแห้งครับไทยตะเศร้า
ครับ แล้วเฮายืนกับกอดเอิกเด้อาจารย์
<laughs> เดี๋ยวจกทุ่งเสือแล้วตอนนี้
แม่น
เอาสามหมื่นสามครับพี่น้องงวดทองสามเดือนกับพุดตันครับแม่แดงโบดแข้งขาใหญ่อ่ะนี่
ครับ
ประกันท้องประกันตำหนิครับอ่า
ครับผม
เอาตัวต่อไป อ่าตัวต่อไปเอาของยักษ์ของใหญ่ครับพี่น้องผู้ใดมักของใหญ่พอดีเอา ตัวนี้เป็นแม่ สีสีเกินสีเท่าหรือสีบักตาลสุกก็ไม่ได้ใจนะพี่น้องแต่ว่ามันบดบดลึกเลยครับพี่น้องตัวนี้
ครับ แม่นครับ
เป็นแม่หัวโลนครับใส่ใหญ่ๆร้อยสูงประมาณร้อย
ร้อยเกือบร้อยห้าสิบพุ่นละครับ
เกือบร้อยห้าสิบพี่น้องตัวนี้เป็นแม่ผสมกับเคหกแปดนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หนังหนาแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอ่านี่แล้วก็เชื่องแห้งครับ
ครับ
เอ่อเป็นงัวใหญ่แต่ว่าเชื่องครับตัวนี้แผ่นหลังกว้างแบบนี้
ครับ
นี่ สูงใหญ่ ผสมกับ เค เอฟ ได้ยังมือพอตัวนี้ก็
เคหกแปดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ตรวจท้องได้ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
โอ้อีกสองมือตัวทองได้
ครับผม
เอาพี่น้อง ผู้ใดอยากลุ้นหรือว่าฉีดล่อหรือว่าผู้ใดอยากล่อให้ตัวทองก้อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผมอยากได้ให้ตัวทองก้อนก็ล่ออีกสองมือก็ได้เนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับพี่น้องแม่หัวโลนใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับอ่าถ้าท้องก็ท้องสองครับกับเคหกแปด
ครับ
อีกสองวันตัวท้องได้ครับตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ครับ อ่ะแข้งขาใหญ่ครับตำหนิบ่มีนะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิพี่น้องเบิ่งโคนหาง เบิ่งแผ่นหลัง วัวใหญ่แต่เชื่องครับแห้งตัวนี้ อ่าหางลามสวยดีอ่ะนี่
บ่มีตำหนินะครับ
หนังหนา นี่หนาหนาตันๆแบบนี้พี่น้องป้าตอนนี้อาจจะย้อนแสงนะครับแต่ว่าก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งทุกมุม
อันตำหนิ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
อาจารย์เอาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สี่หมื่นเก้า
จัด สี่หมื่นเก้าเลย
ครับผม
เปิดตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอา สี่หมื่นเก้าพันบาทครับไซส์ใหญ่ๆเลยเอาจัดโปรลดราคาใส่
ครับ
อ่าปีใหม่เลยพี่น้องนี่สี่หมื่นเก้า ไซส์ใหญ่ๆเลย แต่ว่าโบดเข้มโบดลึกครับตัวนี้หนาๆตันๆเลย แข้งขาใหญ่ประกันความใหญ่ครับพี่น้องนี่แล้วก็ประกันความเชื่องพร้อมตัวนี้
ครับผม
เชื่องแห้งครับ <laughs> นี่ให้ตะคนลูบครับ สี่หมื่นเก้าครับอีกสองวันตรวจท้องได้ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าพี่น้องมาอยากล่อตรวจท้องก่อนเอาตรวจให้ครับพี่น้องอีกสองมือ หนาๆใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าพี่น้องอยากเอาไปรุ่นเลย ก็ได้แต่ว่าคันคันตรวจท้องคันล้อม
แม่นครับ
มันติดนี่ก็อาจจะเป็นราคาอื่นนี่
แม่นคันตรวจท้อง ครับครับ
<laughs> อาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะพี่น้อง
<laughs> ครับผม
ตอนนี้เขาเป็นราคาผสม
แม่นครับ
อีกสองมือตรวจท้อง หรือว่าพี่น้องอยากเอาไปรุ่นเองแล้วก็สิได้ราคาลดพร้อม
ครับ
แต่ว่าคันมืออื่นมือฮื้อตรวจหมอว่างมาตรวจนี่ ปรากฏว่ามันท้องนี่ก็อาจจะเปิดราคาใหม่
ครับผม
<laughs> พี่น้องเอาพี่น้องไปรุ่นเอาสี่หมื่นเก้าต่อได้อีกนิดหน่อยแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับผม
ครับ
อ่ะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ครับเอาตัวต่อไป อ่าตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดงวท้องอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเอาตัวนี้ท้องแรกพ่อเนาะ
แม่นครับท้องแรกครับ
ตัวนี้เป็นแม่สายเท่าโบสครับเท่าโบสสูงยาวครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆมันที่ว่า
ครับร้อยห้าสิบบวกเลยครับร้อยห้าสิบห้าพุ่นละ
ร้อย อ่ะเนาะตีไปร้อยห้าสิบบวกๆครับ
ครับ
เท่าโบสแข้งขาใหญ่ครับ
ครับ
สูงยาวครับพี่น้องตัวนี้
สาวท้องแรกครับ
ท้องแรกตัวนี้ท้องกับไผก็พอ
เคหกแปดครับตัวนี้
ท้องกับเคหกแปดจักเดือนแล้วพอตัวนี้
สามเดือนครับ
สามเดือนประกันท้องนะครับพี่น้อง
ประกันท้องครับประกันท้องประกันตำหนิครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจ อ่ะพี่น้องเบิ้งแข้งขาครับนี่หนาๆใหญ่ๆแบบนี้ท้องสาวท้องแรกกับเคหกแปดสามเดือนเป็นสายเทาโบ๊ทครับนี่เครื่องดำ
ครับ
อ่ะนี่ท้อง สูงยาว แต่มัน ประกวดนางงามกันสิ <laughs> มันโหดเนาะ
โอ้เพิ่นหนาวเนาะ แม่น แม่น
พี่น้องยืนงามนะพี่น้องเมืองตัวใหญ่นะครับเป็นงัวตัวใหญ่
ครับ
สูงใหญ่ท้องแรก สายเท่าโบทสูงร้อยห้าสิบบวกบวก
มันสิ เกือบร้อยหกสิบพุ่นละเนาะอาจารย์
<laughs> เอาร้อยห้าสิบห้าไปแล้ว
แม่น
เอาตีตามไป ไม่ได้เปิดราคาเท่าไหร่วะ
ตัวนี้บ่อาจารย์
ครับผมสาวทองแรกตัวใหญ่แบบนี้แหละ
สามหมื่นเก้าพันอาจารย์
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องอันนี้คือเท่าโบท
ครับต่อรองได้ครับ
ทับแดงออกแดงครับพี่น้องโอ้ทับเคมหกแปดป้อม ต่อได้อีกนะพ่อเนาะ
เรื่องครับ ครับผม
สามหมื่นเก้าต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ตัวนี้ ใส่เมาผูกไว้ผูกหญ้ากันอยู่ครับตัวนี้
<laughs> บ่ไปไส
ครับ
พี่น้องเสียงแห้ง พี่น้องเมืองนิ่งครับบ่หายครับงัวใหญ่บ่มีหายยักตัวครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้ครับ นี่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ตำหนิบ่มี
ครับประกันตำนี้ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องอ่านี่เดินปกติครับไม่มีตกมีถอนเพราะว่าประกันอยู่แล้วครับพี่น้องนี่
โอ้กันม่านหาหกเดือนแห่งสิทองไงครับอาจารย์
<laughs> ง่ายบางครั้งเลยเหรอเนาะ
แมน
เป็นโอยอายโอยอายเลยนะ <laughs> บอเนาะอันนี้สามเดือนครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวต่อไปเอาผู้ใดว่าอยากขาโดนมาที่นี่เนาะ อยากเอาไปกินน่องเลยครับบัดนี้
ครับเอาไปกินน่องเลย เลยกำหนดมามือหนึ่งแล้วครับ
ไม่ ครบกำหนดมา
แมนครับ
วันที่ยี่สิบห้าที่ว่า
ยี่ยี่สิบห้าครับ
โอ้กำหนดคลอดมันน่ะ
แมนครับ
ไม่ท้องเก้าเดือนแล้ว
ครับผม
อ่าเป็นแม่แดงโบดครับสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกลบแล้วกัน อ่าโอ้ยพี่น้องนมไข่แล้ว
นมไข่
โอ้ นม
บ่เกินสองมืออาจารย์ <laughs>
บ่เกินสองมื้อเอาเอาไปเอาล่อกินน่องอย่างเดียวเลย
ครับผม
ท้องก็ไปก็พอ
ตัวนี้บ่ครับ
เคบ เคบบ่ตัวนี้
ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งบ่อาจารย์
ตัวนี้เคบบ่สามหนึ่งกับหกแปดแล้วเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจังเบิ่งมีใบอยู่ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งใบทีนึง ครับพี่น้องเป็นท้องสองเนาะตัวนี้เนาะครับ
ครับผม
อ่ะแม่แดงโบดครับขุม อ่ะขุมตาดำพี่น้องอ่าแข้งขาดำอ่าเครื่องโบดเครื่องดำท้องเก้าเดือนกับ
ครับ
เค เอฟ นะครับ
ครับ
อ่ะ
เลยกำหนดคลอดมามือหนึ่งครับ
เลยกำหนดคลอดมาหนึ่งมือแล้วเพราะว่างัวบางทีส่วนมากมันไม่ค่อยออกตรงใบดอกพี่น้อง
ครับ
อ่าหางลามดี
เสียมันตรงเป๊ะเลยไปเป็นไปบ่ได้ครับ
<laughs> แล้วมันประมาณเนาะ
บางโตก็เลยกำหนดบางโตก็หลังกำหนดครับ
อืมครับพี่น้องเอาอ่างใหญ่ๆท้องเก้าเดือนสิเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดห้าหมื่นเก้าพันอาจารย์
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ซ้ำได้งัวสองโตนะครับ
บ่ได้ต้องรอหลายมือครับบ่เกินมือสองมือครับ
พี่น้องเบิ่งท้องนะพี่น้องว่าเบิ่งนมเนี่ย อ่ะไข่แห้ง
คันมันไกลก็โอนมัดจำมาไว้ครับออกลูกแล้วผมยังเสียวไปส่งก็ได้ครับ
<laughs> แมน อ่าให้คอดอยู่นี่ก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวทำคอดให้
ครับผม
<laughs> พี่น้องนี่เชียงเชียง
โอนเงินมามาจำเราล่อรุ่นว่าเป็นตัวแม่ทุกเถอะครับ
แมน <laughs> เดี๋ยวเป่าให้พี่น้องเป่าน้อง
ครับผม
แถมน้องน้ำเด้อ
ครับแถมน้องครับน้องผมสิใช้ตู้เย็นให้
<laughs>
พ่อไปส่งได้ยังเอาไปน้ำกันก็ได้ครับ
พี่น้องนี่ครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาททองเก้าเดือนครับพี่น้องเอาซ้ำได้งัวสองตัวพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่าเพราะว่าต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีอีกแล้วคนก็สิเก็บน้องงัวให้ทะไม่ทาพร้อมเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับ ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้ให้เลยครับ
ถ้าผู้ใดว่า มัดจำไว้จองไว้ก่อนเนี่ย
ครับผม
อ่าพี่น้องต่อรองได้อีกครับห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับครับต่อรองได้ครับอาจารย์
อ่าตัวต่อไป อ่าผมว่ามันปอดยั่งอีกครับเบิดแล้วครับพี่น้องชมมันเพื่อน
ครับ
<laughs> โอ้ยอยากกินน้องเนี่ยถือสีใหญ่นะพ่อตัวนี้เนาะ
ครับครับ
<laughs> ห้าหมื่นเก้าทองเก้าเดือนอ่ะ
ครับ
ซ้ำสื่อหนึ่งในสองแล้วพี่น้องเพราะว่าอีกสองมือบ่เกินมือสองมือครับพี่น้องนะจะออกตัวนี้
ครับ
อ่าสุดท้ายพ่อฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบได้ครับผม
ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์แปดแปดห้าสองแปดครับ
ครับอีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสองครับ
หรือเขามาชมในของในฟาร์มเลยนะพ่อเนาะ
ครับเขามาชมในคอกในฟาร์มได้เลยครับ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปีเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนลำลำรวยๆแล้วกันพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ